รถเข้าใหม่รอาการปรับสภาพค่ะพี่ๆขะกับตัว Isuzu D-Max 1.9m Highlander 4ประตูคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะสีเท่าลัมโบสวยๆแบบนี้เลยเลขไม้นะคะเพียง27,000โลนะคะกับราคา779,000ภายในสวยมากๆเลยนะคะ อยากดูภายในนะคะบอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ,ะพี่พี่และท้ายคลิปมีโปรโมชั่นต่างๆมาให้พี่พี่มากมายคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนอย่างแรกนะ,ะขอบอกไปก่อนเป็นไฮไลท์นะคะคันนี้นะ,ะลูกหมูแถมประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีหรือ20 0ม0โลนะคะซ่อมศู์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะซ่อมสู์ของอิสูซได้ทั่วประเทศเลยสนใจนะคะรีบทักรีบโทรหารลูกหมูได้เลยนะคะเดี๋ยวรอไปชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะ อยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะคะถนนเสรีไทยซอยเสรีไทย68แยก1เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะใครมาไม่ถูกนะลูกหมูทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะคะสามารถโทรสอบถามได้นะคะหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยเบอร์ลูกหมูแอดไลน์ขึ้นนะคะพี่พีวันนี้นะคะพารถเข้าใหม่นะคะยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานใดๆเลยนะคะคันนี้เป็นสีเท่แลมโบนะ,ะสีในกล้องเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนไปนิดหน่อยนะคะไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้แสงไฟมันค่อนข้างเยอะนะคะแต่สีจริงสวยมากนะคะเป็นสีเทาแลมโบเลยนะคะนี่อ่ะแบบนี้เลยนะคะได้เป็นสีเทาแลมโบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆงามๆเลยนะค,ะคันนี้เลขไมเพียง2 7 0 0 0โลเท่านั้นนะคะกับราคา7 7 9 0 0 0ฟรฟีดาพรอนหนึ่0นนะคะคันนี้นะได้เป็นรถปี2023นะคะเลขไม2สอ7นะคะสวยๆงามๆแบบนี้นี่คือสภาพแรกรับยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานยังไม่ได้ทําความสะอาดใดๆเลยพี่ๆ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเป็นรถปี2023นะคะภายในฟังก์ชันมาเต็มมาครบแน่นอนภายในเนี่ยสวยมากๆเลยพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้นะคะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะมีไฟเดย์ไทม์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมไฟตัดหมอกคู่ล่างนะคะสองดวงแบบนี้นะมีไฟเลี้ยวให้แล้วในตัวเลยนะคะตัวกระจังหน้าเนี่ยได้เป็นหน้าปี23นะคะเป็นปีใหม่ล่าสุดเลย นะสีเทาแลมโบด้วยคันนี้นะคะได้แม็กขอบ17นะพี่ได้แม็กเดิมนะคะได้แม็กเดิมจากโรงงานขอบ17อย่างปี2023เลยคันนี้นะคะปงคุมล้อเนี่ยแนบชิดสนิทแบบนี้สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะเบ้าโชกต่างๆเดิมๆทั้งคันเลยนะคะคันนี้กุญแจนะคะพี่เป็นกุญแจแบบคีย์เลสแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะได้เป็นกุญแจคีย์เลสแบบนี้นะคะพี่พ ่ะเดี๋ยวเราเปิดรถให้ชมกันนะคะคันนี้ภายในนะได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะได้เป็นเบาะหนังเลยนะคะนี่คือออปชันด้านข้างของตัวรถนะคะพี่ๆน่ะกระจกนะคะปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะฝั่งคนขับกระจกนะคะปรับเป็นออโต้ด้วยนะภายในคันนี้นะคะอาจเห็นกันชัดไหมนะะได้เป็นเบาะหนังสีดําแบบนี้เลย นะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดําแบบนี้เลยนะคะตัวนี้เป็น 1.9m นะคะ,ะพี่ๆดูใบสคอบอได้เลยนะคะคันนี้เป็นดีแม 1.9m Highland e r นะคะรถปี23ของจริงนะคะใบสคอบอมีให้ชัดเจนนะคะสามารถตรวจเช็คได้นะ,ค,ะคันนี้นะคะได้เป็นเบาะปรับแบบธรรมดานะ,ค,ะคันนี้เบาะหนังนุ่มๆสีดําแบบนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อให้พี่ๆเนี่ยมองเห็นกันได้ชัดเจนนะคะคันนี้นะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเออพูดผิดนะคะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะภายในนะคะสะอาดพร้อมใช้งานนะได้จอทัชสกรีนะยังไม่ได้แกะเลยคันนี้แอร์ออโต้ได้เกียร์ออโตโด้ด้วยพี่ๆขาคันนี้มีกล้องหน้ารถให้แล้วนะคะตัวพวงมาลัยนะคะได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยเลยนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนออปชั่นต่างๆมีให้แบบนี้เลยนะคะ มีการระบบลื่นไหลด้วยนะการลื่นกันถลายนะคะเวลาฝนตกนะคะอ่ะมาดูนะคะโครงสร้างตัวรถกันต่อเลยนะ,ะหัวน็อตนะคะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขยไม่มีรอยพ่นสีทับนะคะนี่คือข้อดีของรถที่เพชรยนต์พี่พี่คะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะด้านหลังนะคะคันนี้เป็นยังไงเราไปดูกันนะคะคันนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยมีแอร์หลังให้นะมีแอร์หลังมี power l e ทให้ไม่ทราบว่าเห็นกันไหมนะาลด้ขออนุญาตเปิดแฟลชนิดหนึ่ง อ่าด้านหลังนะคะมีแอร์ให้นะคะมีพาว e เตอร์ไว้เสียบนะคะ USB นะคะพี่พีนี่ด้านหลังนะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันเลยนะคะฟังก์ชันมีให้ครบคันคันนี้คุ้มค่านะคะ7จ็ดแสนเจ็ดฟรีดาวนะคะผ่อน1นึ0งหมเท่านั้นอะเรามาให้ดูภายในกันอีกหนึ่งรอบนะคะขออนุญ,ญาตนะคะเข้ามาในรถนิดนึงพี่พี่เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะ,ค,ะคันนี้ได้เป็นปุ่มพุสตาร์แบบนี้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญ,ญาตนะคะปิดประตูรถเลยนะคะคันนี้เป็นระบบแบบปุ่ม push start นั่นเองอ่านี่สวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆีแอร์เย็นแน่นอนนะปรับแอร์นิดนึงนะคะได้จอทัชสกรีนมานะคะยังไม่ได้แกะใดๆเลยนะอ่ะขออนุญ,ญาตเบาเสียงก่อนเดี๋ยวติดอิสิทธิ์นะนี่นะคะพี่ๆอ่ะคันนี้นะคะเลขไม้นะหนึ่งหมื่นอ่ะไม่ใช่ คันนี้เลขไม้สองหมื่นเจ็ดห็นกันไหมเอ่ยนะ,อะขออนุญาตปิดแฟลชนะคันนี้นะคะเลขไม้สองหมื่นเจ็พันนะคะพวงมาลัยได้เป็นหุ้มหนังสามก้านแบบนี้มีมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยเลยนะคะคูดคอนโรลมาให้เรียบร้อยคันนี้มีกล้องถอยมีกล้องหน้ามาให้ด้วยมีกล้องหน้ากล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะไฟทุกดวงยังใช้ได้ครบคันเลยนะคะพี่พี่คอนโซลต่างๆสะอาดพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะ จอทัชสกรีนนะคะ,ะเล็บยาวนิดนึงกดไม่โดนนะคะจอทัชสกรีนนะคะใช้ได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโหมดต่างๆนะคะพี่ๆอ่ะดูนะคะนี่โหมดต่างๆนะคะมีวิทยุนะ USB นะคะ iPod b l u e t ู o t h นะคะเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะหรือจะเป็นโหมดโทรศัพท์นะคะก็ใช้ได้เช่นเดียวกันคันนี้นะคะบอกเลยว่าคันนี้ครบจบที่นี่เลยพี่ๆเกียร์ออตโต้เรียบร้อยนะคะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา ะะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะรีบทักรีบโทรหารลูกหมูด่วนๆเลยคันนี้บอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนพี่ๆขาเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันะฟรีดาวนะคะผ่อนหนึ่งหมื่นสี่พันเท่านั้นนะอ่ะเราไปดูด้านหลังกันนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะและเดี๋ยวเรามาดูที่ฝากระโปรงกันต่อนะคะคันนี้นะคะด้านหลังเนี่ย มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะโลโก้ต่างๆทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะไฟนะคะได้เป็นไฟเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยทรงสวยเลยนะคันนี้ทรงสวยเลยนะคะด้านหลังนะมีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีแม็กมียางอะไรให้นะคะแนบสองข้างเพากการทุกอย่างยังอยู่ครบนะทะเบียนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะคันนี้แม็กไลเนอร์เนี่ยนะคะมีให้ครบคันค่ะ เดิมๆเลยพี่ๆยังไม่ได้ใช้งานเลยไม่ผ่านการใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะคันนี้นะคะสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงกันนะคะแล้วก็ไปดูหน้าห้องเครื่องกันด้วยว่าคันนี้นะคะมีเครื่องไหลเครื่องย้มกันหรือเปล่าเดี๋ยวลูกหมูขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้ค่ะ,ะเดี๋ยวเรามาต่องกันได้เลยนะคะเมื่อกี้ขออนุญาตปิดฝากระโปรงไปนะคะไม่รู้ว่ากล้องมันได้กดสต็อปไวไหมนะคะไม่สต็อปก็ไม่เป็นไรพี่ๆท่านไหนนะคะอยากได้รถคันนี้อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะคันนี้พรหนึ่งหมื่นสี่พันรายได้สองเท่าของค่าง,งวดสามารถออกรถได้เลยนะคะไม่ติดแบคลิฟไม่ติดบูโรนะคะสามารถช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนไว้ใจลูกหมูเพชชชนได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะ,ะวันรับรถนะหรือใครที่สนใจ จะซื้อคันนี้กับลูกหมูนะคะวันรับรถนะลูกหมูแถมฟรีน้ำมันให้2 0 0พันนะคะพี่ๆพ,พร้อมกับประกันฉุกเฉินนะหนึ่งปีนะคะแล้วก็แถมประกันเครื่องเกียร์ไปเลยหนึ่งปีนะคะซ่อมศูนย์ได้เลยทั่วประเทศพี่ๆขาคันนี้ซ่อมศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะประกันเครื่องเกียร์ตัวนี้นะเข้าศูนย์ได้เลยพี่ๆไม่ต้องไปซ่อมอู่ทั่วไปนะคะเข้าศูนย์ได้เลยจบๆนะ,ะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะถ้าหาลูกหมูได้เลยยิ่งเป็นพนักง,งานประจํานะคะพี่ๆข้าราชการรับวิสาหกิจนะคะ สามกลุ่มอาชีพนี้ออกง่ายมากนะคะขอแค่มีรายได้2เท่าของค่าง,งวดเป็นพอนะคะจบๆจบเลยนะแต่อาชีพอื่นๆไม่ต้องน้อยใจไปพี่ๆขอแค่มีรายได้นะคะสเท่าของค่าง,งวดเนาะแล้วก็มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินหนึ่ปีขึ้นไปไม่ติดแบกระไม่ติดบุโรทักหาลูกหมูได้เลยโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะวันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีคะ่ะ